เดี๋ยวเรามาเป็นกำลังใจให้ออมเล็ตในการเจาะหูนะครับ ครั้งแรกนะฮะ ดูว่าจะมีเลือดไหลหรือเปล่าจะร้องไห้หรือเปล่านะครับ หน่อยโอ้ โหขาสั่นขาสั่นขาสั่น ขาสั่นเลยครับเสร็จแล้วใส่เข้าไปในหูแล้ว แสบแสบแสบ
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับออมเล็ตจะมาทำภารกิจเจาะหูนะครับนี่ครับนี่คือหูของออมเล็ตนะครับเดี๋ยวเขาจะโดนเจาะหูแล้วนะ เพราะว่าในยุคของเด็กสมัยนี้ครับเขาเจาะหูได้ตั้งแต่เด็กเลยนะเพราะว่าเทคโนโลยีมันไปไกลนะครับมันจะปลอดเชื้อโรคปลอดอะไรมันไม่เหมือนสมัยเราเด็กๆนะครับสมัยพ่อเป็นเด็กเนี่ยคนจะเจาะได้ก็ต้องเป็นเด็กมต้นมปลายไปแล้วนะครับแล้วเจาะไปเนี่ย คุณครูก็ไม่ให้ใส่อีกเดี๋ยวนี้ โลกมันเปลี่ยนนะครับเขาให้สิทธิเสรีภาพเด็กมากขึ้นแล้วก็พ่อแม่สามารถเลือกตัดสินใจได้นะเพราะว่าหลายๆโรงเรียนเอกชนเขาก็ให้เด็กเจาะหูไปโรงเรียนได้นะครับเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร นี่ตอนนี้แม่อุ๊กำลังเลือกให้ออมเล็ตนะครับเดี๋ยวเรามาดูออมเล็ตว่าเจาะ อูเลือกเลยค่ะอูเลือกเลย น้องเฌอเบ็ทเจาะได้ไหม น้องเฌอเบ็ทนะเจาะร้องไห้แน่นะออมเล็ตก็กลัวนะครับ นี่อันนี้เป็นอยู่ที่เดอะมอลล์นะครับเป็นของ NOOYOO นะครับก็เป็นของที่มีคุณภาพเลยนะครับก็เขาก็จะมี ให้เราเลือกนะมีทั้งแบบจิวแล้วก็แบบ เจาะหูครั้งแรกนะครับก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็จะมีแบบพวก ต่างหูที่มีเข็มให้แล้วเวลาเราจะอยากเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าการเจาะครั้งแรกเนี่ยต้องใส่ไว้1 เดือนนะครับห้ามถอดนี่ตอนนี้เขาก็ต้อง ให้ผู้ปกครองเซ็นก่อนนะครับว่าอนุญาตให้เด็กคนนี้เจาะหรือเปล่านะออมเล็ตมานี่หน่อยลูก เพื่อนออมเล็ตเจาะเยอะไหมคะ
จอเยอะ ดัดมีกับดาจอ
ดัตมิวกับระดาเจาะเหรอแล้วออมเล็ตกลัวไหมตอนเนี้ย
กลัวแต่มันข้างหลังมันแหลมไหมอะคะ
กลัวไหมคะเขาเจาะเวลาเจาะเขาต้องใช้เข็มเจาะแหละแต่มันเจ็บจึ๊กเดียว
แต่ข้างหลังมันแหลมไหม
ใช่มันต้องแหลมสิถ้าไม่แหลมมันจะเจาะไปที่หูเราไม่ได้หรอกลูกเนี่ยเขาก็จะมีมาตรฐานนะครับมีมาตรฐานสุดเลือดไหลหรือเปล่าต้องดูนะออมเล็ตกลัวไหมไหนเพื่อนลองฟังเสียงหัวใจหน่อยสิ
แต่มันจะเลือดไหลไหมคะ
หุย ออมเล็ตตื่นเต้นเหรอ ออมเล็ตตื่น
ตื่นเต้นเหมือนจำโรงเรียนเลย
เหมือนจะฉีดยาใช่ไหมเหมือนจะฉีดยาเลยใช่ไหม
เหมือนจำโรงเรียน
เดี๋ยวดูเฌอเบ็ทเจาะได้ไหมเฌอเบ็ทเจาะได้ไหม เดี๋ยวเรามาดูนะครับตอนนี้เขาต้องให้ผู้ปกครองเซ็น ยอมรับก่อนนะครับว่าเด็กเจาะได้หรือเปล่านะเรามาดูออมเล็ตว่า ออมเล็ตจะเป็นยังไงนะครับร้องไห้หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวมารอดูกันนะครับพี่เขาจะเริ่มเจาะให้ออมเล็ตแล้วครับเราก็ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะแต่เราอยากให้ลูกเราแบบ เจาะแบบเป็นแฟชั่นมากนะครับลองดูนะว่า เจาะแล้วจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็วันจันทร์ออมเล็ตก็จะเปิดเรียนแล้วด้วยนะ ออมเล็ตเฌอเบ็ทบอกออมเล็ตสู้ๆนะบอกออมเล็ตสู้นี่ครับเขาก็จะมีถุงไม้ อุปกรณ์อะไรที่แบบเป็นมาตรฐานนะครับ
ไม่ไหลเลยค่ะ
ออมเล็ตถามแม่อูว่าเลือดไหลหรือเปล่านะแม่อูสมัยวัยรุ่นแม่อูเจาะตอนอายุเท่าไหร่ครับ
แม่อูเจาะสมัยตอนม
มเห็นไหมมัธยมต้นเห็นไหมครับม.2ก็อายุประมาณ13
2
13 14เนาะเห็นไหมแต่เด็กสมัยเนี้ยเขาเจาะได้ไวเลยนะครับเพราะว่าเจาะครั้งเดียวก็จะเป็นรูไปยาวๆเลยเราก็จะไม่ปล่อยให้ตันนะครับ
เจาะเอง เฌอเบ็ทคะมานี่ค่ะลูก
เดี๋ยวเรามาเป็นกำลังใจให้ออมเล็ตในการเจาะหูนะครับครั้งแรกนะฮะ ดูว่าจะมีเลือดไหลหรือเปล่าจะร้องไห้หรือเปล่านะครับ เจาะไปนานๆเขาก็จะสามารถเปลี่ยนลายได้นะเพราะแอบเห็นลายหนึ่งน่ารักมากเลยเห็นไหมมีแอปเปิลมีคิตตี้ด้วยเห็นไหมมีลูกบอลมีอะไรด้วยโอ้ยน่ารักจังเลยเราไปดูออมเล็ตสิเขาใกล้จะเจาะละเขาเจาะแล้วมั้งนะ เขามีการทายาด้วยครับยาชานะ เขาก็จะเริ่มจากการ mark ตำแหน่งนะครับให้ ต่างหูมันอยู่ในจุดที่สวยนะครับเจาะในจุดที่ดีนะครับผม ให้เหมาะสมกับใบหูของแต่ละคนนะ ตอนนี้เขา mark จุดเสร็จแล้วครับเดี๋ยวรอดูตอนเขาเจาะกันนะครับ กลัวครับเขากำลังจะเจาะแล้วโอ้ไปกอดลูกหน่อยลูกกลัว ออมเล็ตกลัวนะครับกำลังจะเริ่มเจาะแล้ว มีอุปกรณ์ที่แบบว่าเป็นมาตรฐานนะครับปลอดภัยแล้วก็สะอาดนะครับตรงนี้ มีการฆ่าเชื้ออย่างดีนะ เอาแล้วเป็นกำลังใจให้ออมเล็ตหน่อยช่วยไปกอดออมเล็ตหน่อย
นิดเดียวลูก
มาแล้ว ออมเล็ตหันหน้ามาทางนี้ลูกหันหน้าป๊าป๊าไม่ต้องมอง อุ้ย เฮ้ยใส่ไปแล้วอะ
เอาเลยอย่าเพิ่งจับยัง
อย่าไปจับอย่าไปจับ
ไม่ใส่ เดี๋ยวแป๊บเดียวอย่าจับอย่าจับ
แสบแป๊บเดียว อย่าจับอย่าจับอย่าจับอันนี้ข้างหนึ่งแล้วข้างหนึ่งแล้วข้างหนึ่งแล้ว
ทนนะทน
อดทนหน่อยอดทนหน่อยอดทน
ใส่ยาเย็น
โอ้ยขาสั่นขาสั่นขาสั่น ขาสั่นเลยครับ ทายา ยาเย็นยาเย็น
นี่เป็นโลชั่น
นี่เป็นเจลเย็น
โตขึ้นอย่ามาร้องขอ
โตขึ้นบางคนอ่ะพ่อเอ็มเคยเห็นเด็กแนวบางคนเขา 4-5 รูอ่ะ <laughs> ฝั่งเดียวนะออมเล็ตเอาไหม 4-5 รู เอารูเดียวพอแล้วใช่ไหม
พ่อเอ็มเจาะไหม
ไม่เอาครับพ่อเอ็มไม่กล้าเจาะครับ ฉีดยาพ่อเอ็มยังร้องไห้เลย
ออมเล็ตเก่ง
โอ้เก่งเลยอ่ะกึกเดียวเลยนะเมื่อกี้เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมครับพี่เขากดกึกเดียวก็คือเอาแล้วออมเล็ตก็ไม่ได้ร้องไม่ได้ถึงกับมีอาการตกใจนะแต่พอเจาะไปแล้วเขารู้สึกแสบๆนิดนึงนะครับ เหมือนมดกัดนะครับแล้วเขาก็ทำการทายาเหมือนเจลเย็นนะครับให้มัน บรรเทาอาการปวดนิดนึงครับเดี๋ยวเหลืออีกข้างหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาดูอีกข้างหนึ่งนะครับ เพิ่งเจาะข้างเดียวก็มองหูตัวเองนะครับ แดงแป๊บเดียวแดงแป๊บเดียว <laughs> หูแดงหูแดง นี่นะครับร้าน NOOYOO นะครับ อันนี้ข้างที่สองนะครับ
ทนนะลูกนะออมเล็ต
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วอ่ะ
เสร็จแล้วใส่เข้าไปในหูละ
รอแอลกอฮอล์ก่อน
แสบแสบ
อย่าจับนะลูกเดี๋ยวเขาหลุด
ลูกจับตรงนี้อย่าง
มันมีความรู้สึกยังไงออมเล็ต
มันเป็นไงคะ
มันรู้สึก
แสบมาก
แสบแต่พอทนได้ไหม โดนตีกับเจาะหูไหนเจ็บกว่ากัน
จอหู
ขยับให้พี่เขาหน่อย
นี่ครับเขาแต้มเจลให้ละ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรารอดูตอนเสร็จเลยแล้วกันนะครับโอเคออมเล็ตถือว่าเก่งนะครับไม่ร้องไห้นะครับตบมือให้ออมเล็ตหน่อยเลยแม่โอ้ เออกดเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมออมเล็ตเฌอเบ็ทเจาะไหมเฌอเบ็ทเจาะไหม
เยี่ยม
ไม่เจาะค่ะ
ทำไมอะคะ
นี่แม่โอก็ทำการ จ่ายเงินแล้วนะครับก็เสียไปแค่800 บาทนะครับก็รวมค่าเจาะแล้วคือเราซื้อแล้วเขาเจาะให้ฟรีเลยครับแล้วของก็มาตรฐานหมดเลยนะอุปกรณ์ต่างๆมาเรามาดูออมเล็ตกันหูแดงเลยนะครับ ไหนว้าวเดี๋ยวดูฝั่งหนึ่งสิ โอ้โห สวยนะเนี่ยเจ็บไหมคะสัมภาษณ์หน่อย ไม่เจ็บนะโอ้โหไหนขอดูอีกทีนึงขอดูอีกทีนึงหันหน้าหน่อย สวยจังเลยลองปล่อยแมสนึงสิครับ ขอดูหน่อยไหนขอดูหน่อยเงยหน้าหน่อยลูก นี่นะครับนี่คือการเจาะหูครั้งแรกของออมเล็ตนะหูแดงเลยนะเราก็ต้องไปดูแลรักษา1 เดือนนะครับจนกว่าแบบแผลเขาจะหายนะครับผมโอเคนะเก่งมากเป็นไงคะเจ็บไหม ไม่เจ็บค่ะโอเคแม่โอพอใจไหมครับ
ใจค่ะ
พอใจเลยนะเสียตังค์ไปแล้วนะครับแม่โอพ่อเอ็มบอกว่าพ่อเอ็มมาถ่ายคลิปแล้วก็ไม่ออกตังค์นะครับ <laughs> โอเคได้เจาะหูแล้วนะโอเคนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะเฌอเบ็ท เดี๋ยวพรุ่งนี้เฌอเบ็ทมาเจาะหูนะโอเคไหม
ให้ดาดาดู
เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย